พรรษาที่ 9 เป็นอีกหนึ่งบทสำคัญ และงดงามที่สุดของพระพุทธเจ้า เมื่อพระองค์เสด็จออกจากหมู่สงฆ์ สู่ความสงบเงียบในป่าลึก เพื่อให้โลกได้เห็นธรรมโดยไม่ต้องตรัสคำใดเลย เพราะในปีนั้น สงฆ์ที่เมืองโกสัมพีเกิดแตกแยกกัน แบ่งออกเป็นสองพวก ฝ่ายหนึ่งยึดวินัยเข้ม อีกฝ่ายยืนตามหลักธรรมเป็นใหญ่ ทั้งสองฝ่ายต่างยืนยันตนว่าถูก เถียงกันไม่ยอมลดราวาศอก พระพุทธองค์ทรงเห็นว่า ในขณะที่ใจมนุษย์ยังไม่พร้อม คำสอนใดๆก็ไม่อาจทำให้สงบได้ พระองค์จึงเสด็จออก อย่างเงียบๆ ไม่ตำหนิไม่ชี้ถูกหรือผิด เพียงแค่วางทุกอย่างลง เพื่อให้สงฆ์ทั้งสองฝ่าย ได้เห็นความผิดของตนเอง ผ่านความคิดถึงพระศาสดา มากกว่าคำตำหนิใดๆ พระองค์เสด็จถึงปาลิไลยกวาน ป่าที่สงบ ลึก และห่างไกลจากความวุ่นวาย และที่นั่นเอง สัตว์สองตนกลายเป็นศิษย์แห่งธรรมโดยไม่ตั้งใจ หนึ่งคือช้างปาลิไลกะ ผู้เห็นพระพุทธองค์เดียวดาย ก็เกิดความเลื่อมใส ตั้งแต่นั้นมา ช้างปาลิไลกะทำหน้าที่ดูแลพระองค์ทุกวัน ตักน้ำให้ ถือกิ่งไม้กั้นแดด ตามส่งตามรับเหมือนเป็นองครักษ์ผู้ซื่อสัตย์ ใครจะคิดว่า สัตว์เดรัจฉาน กลับทำหน้าที่ภิกษุได้ดีกว่ามนุษย์บางคน ต่อมา มีลิงตัวหนึ่ง เห็นพระองค์ฉันอาหารที่เรียบง่าย มันจึงปีนขึ้นไปหารวงผึ้ง เพื่อถวายเป็นภัตตาหาร ครั้งแรก ในรวงนั้นมีเศษตัวอ่อนผึ้ง พระองค์จึงไม่รับ ลิงน้อยกลับขึ้นไปแก้ไขอย่างรู้ความ เอาตัวอ่อนออกให้หมด แล้วค่อยนำกลับมาถวายใหม่ ด้วยจิตที่บริสุทธิ์นั้นเอง พระองค์จึงรับ และลิงตัวนั้น ก็ดีใจจนแสดงอาการโลดเต้น ก่อนตกจากกิ่งไม้และสิ้นชีวิต แต่ด้วยแรงศรัทธา ด้วยใจที่แท้บริสุทธิ์ ลิงนั้นก็ได้เกิดในสวรรค์สมบัติ ตลอดพรรษานี้ พระองค์ประทับในป่า ไม่สั่งสอนไม่ว่ากล่าว แต่ความเงียบของพระองค์ กลับเป็นธรรมะที่ดังที่สุด เมื่อสงฆ์ทั้งสองฝ่ายรู้ว่า พระศาสดาละหมู่ชนไปเพราะความแตกแยกของตน ความละอายจึงเกิดขึ้นเอง สุดท้าย ทั้งสองฝ่ายมาขอขมา และกลับสู่ความสามัคคี นี่คือหนึ่งในบทเรียนสำคัญที่สุดของพุทธศาสนา ความสามัคคี มีค่ามากกว่าความถูกต้องที่ไร้เมตตา และพุทธานุภาพแห่งความเงียบ สามารถเปลี่ยนใจมนุษย์ ได้มากกว่าพันคำสอน